ทำความรู้จักเหล่าอาร์ติสถามมาตอบไป
เฮ้
งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
ใบบัวแต่สาวๆเรียกว่าแอล
นามปากกาล่ะ
สาวปากฉีก
เข้าวงการวาดมากี่ปีแล้วคะ
หกปี
วันเกิดล่ะ
ยี่สิบหกกันยา
แนวงานที่วาด
ฟรีสไตล์ครับ
เอกลักษณ์คือ
หน้ากากตากากบาทค่ะ
ไอดอลคือใคร
เยอะมากเลยครับ
เป็นคนแบบไหน
เป็นคนขี้เกียจค่ะ
วาดอะไรเป็นหลัก
หัวถึงอกครับ
บอกอะไรกับนักวาดด้วยกันหน่อยได้มา
เราว่าสวยไหม
ลงงานที่ไหน
YouTube กับพิมพ์
ชอบวาดอะไร
วาดตัวเอง
ไม่ถนัดแนวไหน
แนวตั้ง
ชอบวาดเป็นอาร์ตไหม
ก็นิดหน่อย
ออริที่ชอบ
ห้าเล่มหนูเอง
มาสคอตชื่อว่า
ชื่อแอล
โปรแกรมที่ใช้ล่ะ
พระเจ้าช่วยโคตรเยอะ
โทนสีที่ชอบ
ดำแดงขาวน้ำตาลชมพู
ออกกำลังกายไหม
ไม่
เก่งวาดสเกลไหน
หัวถึงอก
ช่วยบอกรักคนติดตามหน่อยได้มา
ขอบคุณที่ติดตามรักนะ
จ้างงานคนอื่นไหม
ไม่มี
เปิดคอมมิตอยู่หรือเปล่า
ไม่นะ
ราคางานประมาณไหน
อย่าต่ำกว่ายี่สิบห้า
สเกลงานที่รับล่ะ
หัวถึงอก
สเกลที่ไม่รับ
วาดทั้งตัว
ฟังเพลงตอนวาดไหม
ก็ไม่นะ
เพลงอะไรล่ะคะ
เพลงที่เกี่ยวกับซึมเศร้า
กลัวอะไรเหรอคะ
สัตว์เลื้อยคลาน
ความฝันคือ
อยากเจอคนดัง
สุดท้ายนี้ฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยสิ
ขอบคุณที่ติดตามทุกคนนะคะ ที่ยังมีชีวิตอยู่ในช่องเรานะ ก็ยังมีคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์กด แล้วก็มีการดูบ้าง ก็ขอบคุณด้วยสาวๆก็ดีใจนะ ที่มีผู้ติดตาม แล้วก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย